เมื่อใบได้ไปลง rank กับตี้ แล้วก็เป็นผู้หญิงคนเดียวของรออะไรแล้วคะก็ผู้บ่าวทั้งนั้นเลย <laughs> ก็ต้องแบกแล้วมิล่ะ เดี๋ยวแกดู step งูหางกระลิงของใบนะ อยู่กับผู้ทีไรพลังเหลือล้นจริงๆ <laughs> โอ้ยแล้วมีตัว นาทีนี้แหละต้องโชว์ step สักหน่อย ต้องทำให้เหล่าผู้ภูมิใจว่ามีเราอยู่ในตี้ หันแน่ <laughs> เสร็จใบเย่ oh my god แกฉันยิงคนตายกรี๊ดใดๆคือตอนนี้ก็มีแต่คนชมอะ <laughs> เราทุกคนอยู่ๆตอนเนี้ยก็มีคนมายิงมาร์กกล้าทำแฟนฉันเหรอ นี่แน่โอ๊ยไอ้บีบีล้มอะเขาจะปกป้องเธอเอง ไม่ต้องห่วงนะ เขาจัดการมันให้แล้ว <laughs> มาไก่ โอ้ยทุกคนแต่จะบอกว่าใดๆ ice wall ใหม่กับไอ้ที่เนี่ยไอ้กล่องศพอันเนี้ยคือสวยมากแกชุดใหม่ก็คือปังมากอลังการเลิศเวอร์สวยอะของมันต้องมีแล้วนะ เราทุกคนดู จ้า ไม่สำนึกบุญคุณนะ เพิ่งจะช่วยไปเมื่อกี้เองง่อยแกล้งเขาอยู่เรื่อยเลย แล้วตรงนี้มันดงอะไรจ๊ะทำไมมีแต่ตัว นี่ทุกคน แล้วใบก็เก็บเขาได้อีกแล้ว บอกแล้วมากับผู้พร้อมสู้ตายค่ะ ใดๆคือตอนนี้ก็ไม่แรงแกนแฟนเล่นให้แล้วนะ เพราะว่าใบแบก <laughs> เอาหน้าทุกคนนานๆทีจะตึง ขออวดหน่อย ปกติ damage ศูนย์ตลอด โอ้ยแล้วท่านี้คือน่ารักมากๆ ทุกคนต้องจัดกันแล้วนะ ถึงบางคนจะไม่มีคู่อะก็จัดได้นะ <laughs> เอาไว้กดกับพี่น้องอะไรอย่างงี้ <laughs> หยอกหยอกค่ะที่รักจุ๊บมัวไม่มาม่านะ แล้วสรุปสุดท้ายตัวตึงของตีกระตุยค่ะ ส่วนเกมนี้เราได้ที่เท่าไหร่ไม่รู้เพราะดูแต่ผู้